สำบายดีพี่น้องทักทายสบายดีกวยอุลูคือเก่าพี่น้อง เจ้ามาหยัง เจ้ามาหยัง จะมาหยังมันอย่าลิว จะมาหยังวันนี้นะบ่แม่นมื้อได้มื้อนี้นะ
มืออื่นก็มีมือก็มี
<laughs>
มาบ่ได้ก็ได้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 ริ้วได้ยากไหม
สุดสุดสุด สุด
ได้ไล่ดอกผักเลย
ปัดเท่า
เอากรุงเทพ
คือบอกมาฝากนะวะ
จุดเดียวนี่แหละ
สุดเดียว
เลิกกว่าบาทเลยนะ
อืม หนุ่มมวน
หนุ่มมวนเลย
ให้นอนอีกก่อนนอนอีกก่อน
ที่สว่างให้ได้ ที่สว่างให้ได้ได้
บ้านสิงห์สว่าง
ที่สว่างให้ได้ได้ บ้านชิงเชียวโอ้ที่มาหอดไว้แท้
แตกสวดพี่น้องจ๋ามื้อนี้ มุ เฮ็ดหยัง
เมื่อยบ่ถือเพื่อนบ่มีหงบ่มีเงาโอ้ยไปหาหลินไปหาหลิน
เฮ็ดน่ะสูงมากบอลอยู่มาลิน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 โลด
โอ้พี่ไปหลินกันวะ
ว่าจอยไปเอาเขาพี่น้อง ว่าจอยไปเอาเขามาซี ข่าวบหลายก็เลยไปเอาเอารถจักรไปเอาจักสอบเลยเนาะ เขาสองสอบ ไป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  บ่าวสุ่มเคลียร์บอลอยู่พี่น้อง มวนซืนพากันแตกสวดพี่น้องเคลียร์สุ่มเคลียร์เคลียร์ <laughs> อ่าโซเห็ดบอลอยู่
มืออยู่ในมาอีกแล้วฮะ
อาทิตย์มือเอือมามาอีก
ไม่คิดมือ
ตามเราไป
อ่ะเก็บได้ไหมซองมาเซิร์นอันนี้
บอลบ่มีเงิน
อ่าเถอะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ดให้ไหม
โอ้ยเกือบตาย
อันนี้มันเห็ด
แม่ปีนให้ไหมแม่ปีนมาเบิ่งสิ
ลูกอีกแล้ว จะเป็นยังพอเป็นลูกลูกก็ไม่ค่อยอยากตื่น
ฝนสิตกบ่จ้ะ
ยายใส่ชู
แก้วนะเก็บแน่ยายไปจอบปลาขาวอยู่วัดพู
พี่อานี่ปีนคือ
โอ้ยพี่นะคะคักแม่
ปีนดีๆเนี่ยเฮ้ยตัวก็เห็นวิทย์วันนะ
เฮ้ยมันปีนบ่ได้แล้วของพ่อมันหันไปทางนั้น
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อย่ามันอย่ามันเป็นทั้ง
ได้บนอยู่เซย
ปีนทางเก่าและลูกเจ้าปีน
ติ
ลูกเจ้า
โอ้ยกูย่านจอกด้วยสู
โอ้โหมันนี่ก็กระป๋องนะ
พี่มาขี่เบื้องพี่ลูกพี่มาขี่
สิพ่ออีหมูจะไปเก็บมาให้ไปเก็บมาลิน
มาขี่มา
มันนี่มันจะมาขาย
ที่จะมาลง
ขี่มาขี่
นะตี้
มาขาย
โอ้อีหมูก็ได้หมูซะมื้อนี้
ปีนเบื้อง อืมเออขี่ปีนมาเบื้องนี่ลูก
ลูกกับร้านก็บ่มีหมู่จักเถื่อไป
ร้านก็
อืม
ไปหาหมู่
มีหมูห้างมาเล่นเด้เออหมูเก็บให้
มีโอกาสวันเสาร์อาทิตย์เลย
แก้ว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 หาเบิ่งแก้วคักๆแถวนี้นะ
ให้ไปรถกู
โอ้ยเปื้อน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 
ไปเก็บก็เลยหมู่ไว้ไปเก็บไปหูยังไรไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บกับหมูไปเก็บเอาไปเก็บกับหมู
จูดบ่อันอันน่ะจูดเนาะซุ
เด้อเก็บกับหมูลูกเด้อใส่ถุงยางนะลูกเด้อ ไม่เอาใหายแล้ว
เอาไปอัน
สังกะสีน่ะออกนะซุบ่ยันบาดเด้
โลละเศร้าพันผมจะเก็บตัว
ปีเสียขายร้อยปีนี่จะขาย
แหม ร้อยปีเขาขาย
อิหยังหมด
ยังบาท
ง่ายที่จะได้กระพอ
มันอยู่อยู่
ผมผมผักผมแน่เย็น
ตื่นเลยทางน่ะจะได้สิอาบน้ำให้มัน
ตื่นแล้ว
คือสิตีงนั่นแหละ นอนแต่
เมื่อในพอนั่ง
อืม
ไปได้แม่ไปขึ้นในอีพอ
อืมไปแลน
แน่พอนั่งนะแน่
ปลอดภัยอยู่เนาะ
บ่แต่บักไก่ผูก
เวียฟอร์ดปันได
อย่าจะแอมึงฮักไปสุกไว้กูหา กูหาเนี่ยมันยาพาดหาเนี่ยมันยาก
นะคะ
โอ้ยตีเอ้ย
ไหม
กูบ่ได้อยากมาอย่างมึงได้บอกกูมา
ลูกขอยเป็นคนอยากได้ ไปงานอันไปงานศพผู้ใหญ่อ้อมมันไม่ได้หาคนแต่ขยะ
เก็บคูปองเบียร์ขาย
เก็บกระป๋องเบียร์
ลูกละเก้าพัน
เพื่อสิฮอดโล
โอ้ยมันเก็บจนช่องทำเรือหักอะไรเงินหกสิบพัน เป็นปีนะมันเก็บมานะได้สอบเดียวแม่ได้ไปเก็บให้แม่ใหญ่ได้ไปเงินไปอันบุญได้ใช้ก็เก็บให้ร้าน
เอาไว้ลูกคงไปกินข้าวไปกิน
โฮมว่า
ก็ไปหาเราเก็บไปสวรรค์วันนั้นมันหมื่นหมื่น
ข้าวข้าว
โอ้ยไปอยู่
เชื่อก่อน
กินข้าวกันให้สลับป้อนโลด
มือก่อนจะไปเจาะเก็บแถวสวรรค์ผมโอ้ยประทันเขาดอกประทันเขา
ตื่นเรียบร้อยลูกข้อย
หลับก่อนแน่
เก็บคือกันสวรรค์กัน
ตื่นแล้วตื่นแล้วอุ้มมันมาเล่น
บ่บ่บ่มีลูกบ่มีเต้าตอนนี้
ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วก็สิอาบน้ำอาบในให้นี่ อาบน้ำอาบในให้พี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วก็ ให้เรียบไม่อยู่วันนี้ ใส่ลูก ตื่นแล้วบ่ อาบน้ำเนาะ อาบน้ำให้ลูกก็ได้เพียงเลยสิถ่ายคลิปต่อเด้อ พี่น้องจ๋าพอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลูกแล้ว เอารับแห้งรับแล้วอีตีน่ะรับแล้ว พากันมาลิ่นมาให้หัวพี่น้องซุ่มนุมกันโอ้อีตีรับแล้ว
หอนลาย
แดดแดด
มานั่งผมไม่ผมต่อ
นี่มันคือหัวกระดอแท้กับมึงนะ
นิ่มนะ อันนี้มันเป็นเบอร์อยู่นะก็ถือกันเลยนี่นะอ่ะเขาถือกันเลยนี่นะอ่ะทิงทิงทิงอ่ะทิทิงทิง
แล้วบางทีอมนั่นน่ะใหญ่
แล้วมันที่องดอกหัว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 ไทยเจ้าเม็ดที่เลย
หนาหน่อยลงหน่อยลงเลย
หัวไทยเจ้าเม็ดที่เลยเลยนะ
แต่เห็นยังถึงมือมึงล่ะ
เนอะ
ลิ้นสู้ลิ้น
นี่ทำไมยังอยากพยาบาลมันบอกหัวใช้ไพ่น่ะ
มันบ่ได้ยิ้มได้นี่มันหักก็ยิ้มใส่มึงนี่ได้
เออเขาถือกันน่ะ
โอ้ยประโยคว่าที่เขาเอื้ออยู่
เออฮักก็เขียนว่านี่ละมันจังในหัวนี่
อันนั้นเนาะถือกันเลยบ่
ปกติบ่นี้มีลีได้
อันถือกันหั่นน่ะ
น่ะ
อืม
อันถือกันเลยนี่นะอันถือกันเลยนี่
ขนาดหยอกนี่มือหยอกจนเมื่อยมึงก็ยิ้มใส่บาดเด้อ
อันถือกันเลยเท่านั้นเนาะ
แล้วก็เท่านั้น มึงอยากหยอกก็หยอก
เออเดี๋ยวว่าได้หาเอื้อเอื้อ
เนาะไอ้เนี้ยแบบเราก็หัวเอะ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  เอะเอะเอะ อ้าวเอ้ยกับน้องลิงกับสิครั้งกันละบาทเนี่ย
แต่ครั้งครั้งตัวเองแต่หมกมึงอะ
เอออยู่นั่นแหละไก่กุ๊กกุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลยนี่นะ อันนั้นน่ะน่ะอันนั้นคือกันบ่มันคือกันนะ
ทิศสิมาเจ้าว่าสิได้เมื่อซักยาบ่จัก
ฮักดาดากจุ๊บ อ๋อ
สองขาแล้วแหละเจ้า
ตีจุบเลย
ช่องขาบ่ ช่องขาเจ็บปะบ่เอาหวานหางจ้ะ
เลื่อนมาสาม
ตีนะ
เลื่อนมาสามทิศเลยตั้งแต่
หวานหางจระเข้ท่า
ตั้งแต่ไข่ไข่ไข่
เออข้าจีก้าวจะไปซักยาเลยบ่สบายด้วยไปเท่าใดน้องแม่เป็นขี่กันใช่
อืม ไข่
เธอ
โอ้ยขังไก่ท้องโตพี่น้องเอ้ยมึงในขังไก่นี่
อ้าว
ไก่ดีวะ
พอพอพาอีตีมาเล่นพี่คู่มือคู่มือแน่อีหมูก็สิได้มีหมู่
มีหมูมีหมู
โอ้ยคะแนนมันมีรถจักรเขาพามาแล้ว
ย่างมาแต่เช้าแต่เด็กเด็ก
เมื่อยเขาก็มาย่างมา
ย่างมาแต่เด็กเด็กก็
ไก่แห้งอีหลีเนาะบ่แลก็ซ้ำกับของไอ้นะเอานี่ยังไข่เนาะ
อืมนี่เนาะนี่
อืม
ทิ้ง
เฮ้ยรถจักรนะมาแล้วพาเห็นนิ่มพามาส่งแล้ว
ทิ้ง
ให้นี่มาส่งก็แต่เช้า เพื่อเราสิไปโรงเรียนกะ
อ่ะ นอกจากออกแล้วหมูใคร ใครออกเลยฮันไก่อยากออกแล้วไก่หายแล้ว อยากย่างได้นี่นะ
อยากไปเหยอยากค้านเหย
จะข้านข้านบ่ได้แต่นางอ่ะย่างจะ
ขนาดกูหยอกคนหัวเนี่ย
อันนางจะ อันเด
ถูกจะยากจะได้รถกับรถขี่กับโบมี
อันเด
รถกับคันเดียวยากกันไปยากกันมาอยู่จัก
หมูมันเจ็บ
เห็นน้องลูก
สีมุนมือได้เลยรถก็ได้
ล้มแพงกันเออล้มมือกูเลยต้องล้มน้อง
ผลก็บ่ตกยังว่าโอ้ย มือ มือซื่นมือหนึ่งสองสามมือก่อนนั้นขับมาน่ะเฮือนทานเฮือนทานพาเรือมามีมามีมามีบ่มา
เมื่อคืนก็เหลือบคือกันเมื่อคืน
เออคืนนี่ก็เหลือมฮักบ่มาเป็นหยังเนาะ
คือคืน
คืนก่อนแห้งตกมาเล็บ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 
อืม
อาโจจะไปเยื่อมา
แล้ว
มีผู้ม่านทางบ่
สนอง อืม
ต้องใช้ข่อยอยู่มานทาง
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อนนี่นี่นะนี่นี่นะนี่
บ่ ขี้โผล้วนๆ
คนวิทย์เลยเนาะ
อ่ะจานาวิทย์แหละ
อิดเด้
มันทาฮัสแต่หัวก็มี แม่แม่นะ
วิทย์แล้วบอกเป็นรายเดือนเลยดิ
อันนี้นะผมมันทาแล้วก็ก้นนะ
สองสามเดือนแล้วมันบ่มามัน
อืม
มองเรื่องมัน
ก็วิทย์
มันเรียวมีมีน้องพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เออมีน้องบ่
อืม
คันวิทย์คันวิทย์อันประจำเดือนแล้วก็ก้าวเข้าสู่วัยทองนะบัดนี้
น้อง
น้อยท้องอะเด้ ใจก็อยากหายงุดงิด
อืมงุนงิด
บางอย่างก็อยากหืนโหลดใจนะ
ข่อยก็เบิดแล้วบ่จักยังบ่ได้เป็นประจำเดือนอยู่นี่เบิดแล้วบ่จักนี่
อ่ะอ่ะหัวเลยก็ลูกอันนี้มาในเกลื
บ่ เบิดแล้วบ่นี่
ปีหนึ่งจังให้เป็นแห่งกันนี้
อนเด
ฮะ
พอได้ปีหนึ่งจังได้ได้ได้จังเป็นได้หาได้ลูกน้อย
บ่ อีหมูน่ะเป็นไวไวได
ปีหนึ่งละเป็นแล้วระวังไรถือเตรียมโลดได้กันเป็นปีหอดปีเลย
อีหมูน่ะเป็นไวไว
เธอหนึ่งสองเธออะไรอยู่โลดนะ
เผื่อบ่ได้หยิกหนังอัดเถอะมันยืนยืนลูกยืน ปี๊บปี๊บปี๊บ
อีนิ่มก็บ่ได้เป็นจักเทื่อ
เป็นแล้วสัก
ฮะเป็นแล้ว
อยากเบา
ซักอีกแล้ว
อืม
เออเป็นสิมานจังหน่อยเพิ่นเอาเด้อ
อยากก็ตรวจเลย มันกับบ่มันดอกของหรอกเนาะ มันเนาะ
เอาลูกมึงใหญ่บัดนี้มันยังบ่ได้เป็นประจำเดือนบ่
เป็นแล้วทำเป็นแล้วกัน
มันไปซักยาคุมแล้วมันบ่เป็น
เป็นเธอหนึ่งแล้วก็ซักทะเลมันก็บ่เป็นมันมีปิดกำหนดแต่เฮิงอะไรทางบ่เป็นเอาว่าถามเป็นจะไปซักอีกค่ะมันบ่เป็น
อืม
หัวจะอยู่เนาะเด้ก็หัวได้เลย
หืนเด้อหืนเด้อหืนเด้อ
เขาอารมณ์ดีด้วยนะเขาอารมณ์ดีแล้วนะเขาอยากไป
หืน มีแต่อยากไป อยากคาน
เขาเริ่มสีไปเด้ใส่กันอันนี้เขาหายกันดอกนะ
ลิ้นนำกันให้ดีเด้อลูกเด้อ
อันนี้นะ
เขาถือกันอยู่อีตีกับอีหมูนะ
หยอกว่าได้ไหม
อย่าอย่าอย่าญากันลูกอย่าญากัน
เขามาห่มเขามาห่ม
แม่หยอกให้ลูกเจ้านี่ ตี
เนาะ
อืมกูหาก็ว่าว่าถือการสู้บัด
ตีตี เล่นน้ำกันอีตีอยากห่วงแล้วอีตีนะแพ้กันนะลูกเด้อ
กระดึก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 
เอ้ยโมเล่นน้ำแพ้กัน
กระดึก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 
แพ้กันนี่ว่าพังไม่เบ้านะ
กูน่ะแน่มึงมึงบัดนั้นลอยจะคือหัวมึงเป็นนี่แหละ
<laughs>
หัวมันอยากขี้ละมันอยากงามคือหัวเอื้อยมันปานใด
ตี
อีแล้วก็บ่ได้ลูกบ่เฮ็ด
เอาไปถิ่มแม่ไปถิ่มนอกหัวผมแม่ เอาไปถิ่มไปถิ่มไป
นั่นไม่ใช่ว่าถิ่
ไปเอาลูก
ตี
แก้ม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 มันแก้มมันแก้มมันหึนเด้อหึนเด้อหึนเด้อแก้มมันหึนเด้อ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 
ตี ให้เอ้ยเล่นน้ำ
อยู่น้ำกันอยู่น้ำกัน
เกย
เล่นน้ำกัน
เกย
ช่วยถิ่ม
ไปทิ่มก้อนมันวะ
เออไปไปทิม
มาไม่ได้ไปถิ่มมาเออถิ่มซะมันยากมันยากถิ่มถิ่ม
เออทำไมทิมผู้นอกหัวผู้ อ้าวอ้าว อ้าว
ถิ่มมันยากมันยาก
ไอเป็นหวัดนี่ฮะกับใครแน่นี่
อ้าว อ้าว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 ยืนยืนเมื่อยแล้วบ่เมื่อยแล้วนางเมื่อยแล้วนาง
หุ่นได้ติเอ้ย
เมื่อยแล้วนางตึงตึงตึงอารมณ์ตีนเนาะ
อย่าเฮ็ดลูก
อารมณ์ตีนเนาะ
นี่หัวเอื้อยมันนี่โอ้ย เอื้อยนี่หัวงามเอื้อยนี่ แต่น้องยังตีน่ะยังเปเล็บเสบอยู่ยังออกยังออก
มันจะห้าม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 